แน่นอนแล้วครับคืออีกส่วนหนึ่งซึ่งก็ต้องเดินหน้าจากคดีนี้ก็คือการปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ
ครับ
นะจากคดีกำนันนกเนี่ยก็เลยสร้างแรงกระเพื่อมแล้วก็จริงๆเป็นงานรับน้องของกระทรวงมหาดไทยเลยนะฮะเป็นงานแรกเลยที่สังคมจับตามอง
และท่านก็ประกาศด้วยว่าท่านจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนเรื่องสำคัญ
ใช่แล้วนี่ฮะ4ท่านซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกับ3รัฐมนตรีช่วยของกระทรวงมหาดไทยนำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการเนี่ยนะฮะก็ประชุมร่วมกันแล้วนโยบายการเดินหน้าปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะฮะประชุมพร้อมกับทางด้านของคุณชาดาไทยเศรษฐ์คุณทรงศักดิ์ทองศรีแล้วก็คุณเกรียงกันตินันนะครับประชุมขับเคลื่อนนโยบายภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยก็คือคุณอนุทินบอกว่ามอบหมายแล้วฮะในขณะนี้ให้กับข้าราชการระดับสูงกระทรวงเนี่ยเดินหน้าปราบปรามผู้มีอิทธิพลวันนี้คุณอนุทินก็เน้นย้ำนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า มีอิทธิพลในทางที่ดีเนี่ยไปทำเรื่องดีๆอันนั้นเนี่ยน่าสรรเสริญแต่ในทางกลับกันถ้าไปทำให้สังคมเดือดร้อนอันนี้ยอมไม่ได้ต้องกำจัดให้สิ้นซากลองไปฟังฮะ
นะครับว่า คนไหนมีอิทธิพลอย่างไร ถ้าใช้อิทธิพล นะครับที่ตัวเองมีอยู่ประกอบคุณประโยชน์ประกอบคุณงามความดี อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญนะครับ แต่ว่าการใช้อิทธิพลที่ทำให้เกิดความ เดือดร้อน นะครับ ความเสียหายต่อสังคมต่อประเทศชาติ อันนี้คือสิ่งที่ต้องกำจัด
นี่ฮะเป็นบางช่วงบางตอนซึ่งคุณอนุทินเนี่ยก็มีการมอบนโยบายให้กับบรรดาข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยนะครับ คือ1ใน10นโยบายที่คุณอนุทินย้ำในที่ประชุมก็คือการจัดระเบียบสังคมและก็รวมถึงการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับซึ่งคำว่าผู้มีอิทธิพลในความหมายของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าหมายถึงคนที่ใช้อำนาจที่ตัวเองมีอยู่ในทางมิชอบนะฮะคือไม่ใช่ลักษณะของอันธพาลนักเลงหัวไม้แต่เป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในมือแล้วกลับไปใช้อำนาจในทางไม่ชอบไปข่มเหงผู้อื่น ทำให้เกิดประโยชน์แค่ส่วนตนแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำให้คนอื่นไม่ได้รับโอกาสที่เท่าเทียมคุณอนุทินบอกด้วยเลยว่าการใช้อิทธิพลทางที่ดีเนี่ยอันนั้นน่าสรรเสริญแต่ถ้าไปใช้ในทางที่ทำให้คนเดือดร้อนก็ต้องกำจัดนะครับโดยทางกระทรวงมหาดไทยก็จะเน้นในการสร้างสังคมให้สงบสุขให้บ้านเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดอบายมุขปลอดยาเสพติดประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิต ส่วนประเด็นที่ต้องขยายกันต่อก็คือโครงการต่างๆที่บริษัทของกำนันนกเนี่ยก่อนหน้านี้หลายปีที่ผ่านมาไปประมูลมาได้มหาศาลคุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ก็ต้องเดินหน้าตรวจสอบให้หมดนะครับว่ามีลักษณะของการฮั้วประมูลจริงหรือไม่ก็มีการตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบแล้วแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับโดยท่านก็ยอมรับว่าอันนี้เป็นงานที่ท้าทายนะเนื่องจากว่ามันต้องอาศัยหลักฐานประกอบเพื่อเอาผิดให้ได้จะไปใช้ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่กระทรวงมหาดไทยต้องตรวจสอบเนี่ยก็รวมไปถึงโครงการขนาดใหญ่โครงการที่ถูกร้องเรียนหรือโครงการที่เคยถูกทักท้วงต่างๆนานาแต่ยังดำเนินการต่อไปได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบแต่สุดท้ายผลเป็นยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานครับ
ถึงภาพรวมทั้งหมด โครงการใหญ่ๆโครงการอะไรต่างๆที่ได้รับการร้องเรียนมานี่เยอะมากนะครับ โครงการที่ บางครั้ง มีการทักท้วงแล้วก็ยังเดินหน้าต่อไปโดยที่ไม่ ให้ความสำคัญต่อการทักท้วง ก็ต้องมีการ ดำเนินการนะครับ ก็พยายาม คือ ถ้าไปถามใครก็ถูกทุกคนนะเพราะเขาทำไปแล้ว นั้นเราก็ต้องหาหลักฐานต่างๆมาทำให้เห็นว่ามันมีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องแล้วดำเนินการต่อเพราะฉะนั้นผลจะเป็นอย่างไรต้องอยู่ที่หลักฐานที่เราจะต้องไปควานหามาให้ได้ผมก็จะตั้งคณะทำงานคณะกรรมการขึ้นมาดู
นี่แล้วก็ถูกถามต่อแล้วถ้ามีเจ้าหน้าที่ร่วมกระทำความผิดล่ะคุณอนุทินก็บอกนะครับว่าถ้าพบก็ต้องว่าไปตามกฎหมายไม่มีละเว้นนะฮะและส่วนตัวคุณอนุทินก็เชื่อเลยว่ายังไงก็ตามก็คงจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเอี่ยวแน่นอนเพราะเวลามีทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยมักจะทำร่วมกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำเองหมดเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
อีกคนหนึ่งฮะด้านหลังคุณอนุทินนะฮะคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งก็รับมอบนโยบายไปสักพักหนึ่งแล้ว
เป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
ใช่ให้เดินหน้ากวาดล้างเริ่มจากอุทัยธานี
อืม
คุณชาดาบอกเริ่มจากบ้านตัวเองก่อนแล้วก็ขยายไปทั่วประเทศวันนี้ก็บอกถึงความคืบหน้านะครับการเดินหน้าขึ้นทะเบียนรายชื่อผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศนะครับก็กำลังดำเนินการฮะก็ตรวจสอบหมดฮะรายชื่อใครตายไปแล้วใครยังมีอิทธิพลอยู่
อืม
ใครแบบวางมือแล้วหรือใครเคยเป็นแต่เลิกไปแล้วก็ต้องแยกให้ดีนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยกำหนดแยกแล้วว่าพื้นที่ไหนสีเหลืองสีแดงอะไรต่างๆนะครับคุณชาดาไทยเศรษฐ์บอกว่าอย่างคดีกำนันนกเนี่ยก็ต้องพุ่งเป้าไปที่การตรวจสอบกำนันผู้ใหญ่บ้านนักการเมืองท้องถิ่นทั่วประเทศก่อนเลยโดยเฉพาะอุทัยธานีฮะ
อืม
เริ่มจากพื้นที่ท่านเนี่ยตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีหลายจังหวัดเสร็จแล้วเช่นเดียวกันถามว่าตอนนี้คืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์คุณชาดาบอกว่าประมาณสัก 20-30% ได้แล้วก็ต้องตรวจสอบตามขั้นตอนครับขอให้ทุกคนใจเย็นๆตัวเองก็เร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดอย่าเพิ่งไปบีบเจ้าหน้าที่ให้เร่งทำงาน บางช่วง ท้ายๆเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำคุณชาดาว่า กลัวว่าจะมีเรื่องอิทธิพลเข้ามาแทรกแซงการดำเนินการนโยบายนี้ไหม คุณชาดาย้อนเลยบอกว่า ใครจะมาใหญ่กว่าผมเหรอผมใหญ่ที่สุดนะ
อืม โอ้
ลองฟังดูฮะ
เราก็จะรวบรวมรายชื่อดูก่อนว่าของเก่าล้มหายตายจากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเขาเลิกลาหรือเขาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูของใหม่ว่ามีไหมก็คือจะแบ่งเป็นสีแดงสีเหลืองนะครับ
ก็คือจากระบบใหม่
ครับจากระบบใหม่แล้วก็
ทำข้อมูลใหม่
ครับผมแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาเลิกไปแล้วเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็แต่ในส่วนตอนแรกเนี่ยเราก็จะกวาดบ้านตัวเองก่อนนะครับ
กับผู้มีอิทธิพล กังวลเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลไหมคะเพราะว่าสมมติอาจจะแบบพลิก เอาชื่อตัวเองออกหรือว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัด
ใครจะมาใหญ่กว่าผมอะ <laughs> นะครับผมครับผมตัวใหญ่นะ
นี่ตอนท้ายบอกผมตัวใหญ่นะครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็หัวเราะซึ่งคือจะเปิดเผยชื่อได้ไหมล่ะท่านชาดา หลายคนก็อยากจะรู้ว่าถ้าขึ้นทะเบียนมาแล้วแต่ละจังหวัดใครเป็นคนที่อยู่ในรายชื่อผู้มีอิทธิพลบ้างทางคุณชาดาบอกว่าคงจะไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้นะเพราะว่าตอนนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วตอนนี้เรามีกฎหมายป้องกันเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะแต่ก็ย้ำว่าการทำงานก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ก็เป็นข้อมูลที่เหมือนกับเจ้าหน้าที่เขาเก็บเอาไว้อะเพื่อเอาไว้ดูแล้วก็คอยจับตามองแต่การที่จะมาประกาศว่าโอ้ยจังหวัดนี้ผู้มีอิทธิพลคือนายคนนี้คนนี้คนนี้น่าจะยากหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย